อ๋อ ประมาณว่าดิวดำดินใช่ไหมของลิเวอร์พูลประมาณว่าเฮ้ยก็ไม่แน่นะ ถ้าเกิดลิเวอร์พูลจะหากองหน้าคนใหม่เงี้ยเห็นมีข่าวกับอิกิติเก้ไปอีซักไปใครโอซิเมนอาจจะเป็นเรเตกีก็ได้ ประเด็นคือมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับ ความทรงจำผมแล้วกันเนาะเพราะว่าจริง ๆ แล้วผมจะมีความทรงจำกับณช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ที่ทุกๆคนพากันแซวว่าแชมป์โควิดลิเวอร์พูลเล็งมานานมากครับสำหรับติโมเวอร์เนอร์เนาะโดยความที่นักเตะคนนี้เป็นคนเยอรมันนะครับผมน่าจะเล่นกับเจอร์เก้นคล็อปได้ กลมกล่อมเจอร์เก้นคล็อปน่าจะดึงศักยภาพ ในการใช้งานของเขาออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยก็มีการพูดถึงกัน ก็น่าสนใจมากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะถึงและสุดท้ายก็ไขว่คว้าไว้ไม่ได้เพราะช่วงนั้นลิเวอร์พูลก็กำลังทำนุบำรุงนะครับผมสนามซ้อมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับในขณะที่ ปัญหาโควิดอีกเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินก็มีปัญหาอีกก็ทำให้การที่ซึ่งต้องซื้อติโมเวอร์เนอร์เนี่ยเราอาจจะให้งบนายตามที่นายต้องการไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไปสุดท้ายนั่นแหละครับ Easter egg โผล่มาเลยครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลน่าจะจำกันได้เนาะ ก็คือใครครับดิโอโก้โจต้านั่นเองเกมเมอร์สุดตึงของชาวหงแดงลิเวอร์พูลของเรานะครับก็ได้มาในราคา สูงอยู่เหมือนกันแต่ทำไมลิเวอร์พูลซื้อได้เพราะผ่อนยืดและอายุตามสัญญาได้เยอะมากกว่า ลิเวอร์พูลก็เลยโอเคเลยเพราะอย่างที่บอกไปว่าลิเวอร์พูลให้ความสำคัญกับ สภาพคล่องทางการเงินมากๆนะตอนนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็น story หรือว่าเรื่องราวของชายคนนี้นะดิโอโก้โจต้านะครับ ทุกครั้งที่เขาได้ลงมาช่วยลิเวอร์พูลของเรานะเขา impact ตลอดอะสิ่งหนึ่งที่ฉุดลั้งทำให้เราเจอเขาได้น้อยมากๆอะมันคืออาการบาดเจ็บ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ